อยู่กับ Tom Rider Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูในส่วนของถนนคนเดินเมืองปายนะครับ ในแม่ฮ่องสอนในส่วนของเดือนธันวาคมปี 2566 นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินไปหน้าถนนก่อนนะ นี่ทักทายหน่อย <laughs>
ปีนี้เขาก็รับรองว่าเขาจะ ทำตามที่ว่าไว้เนาะ
ไป บรรยากาศย้อนยุคนะครับ ไป เข้าไปนี้
อะไรน่ากินบ้าง
กาดสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ กล่องละ100ข้างหน้าคนเยอะนะ
ถ่ายเป็นรูปอีกรูปหนึ่งถ่ายรูป
นี่เสื้อสวยนี่เอาไหมเสื้อสวย <laughs> เสื้อสวยเลย นี่ซื้อผ้าพันคอไปฝากแม่ผืนละ100เองผืนละ100เองเห็นไหมนี่ร้านอะไร
กินเป็นหรือเปล่า
Food and drink Food and drink ของฝาก อะไรกับน้ำลำไยไหม เดินกินเล่นเลย
ครั้งแรกที่เจอ รู้สึกเหมือนเคย เห็นเธอมาก่อน มีสังหรณ์ว่าเธอกับฉัน เคยพบกันมา
ไอ้พวกนี้เดี๋ยวซื้อไปกินที่บ้านที่ห้อง <laughs> ข้าวปุ๊กนี่คืออะไรวะ ของฝากเมืองปาย อากาศดีเนาะ อากาศประมาณสัก26-27 องศาได้นะ
อากาศสบายสบาย
อากาศสบายๆเลยครับ มันแบ่งเป็นสองซอยนะ ฝั่งนึงกับฝั่งนี้ เราไปฝั่งนู้นก่อน โอ้ยาวถึงนู่นเลย แขน ระวังรถระวังรถ เดี๋ยวซากปีน ยังมีเหลืองด้วย เราหาอะไรกินกันก่อนไหม หมูคำหวานคืออะไรวะหมูคำหวาน ผักหยิบเองผักตักเองเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรากินขนมจีนก่อน ดูน่ากินนะ ไปนั่งเดี๋ยววันนี้มีโต๊ะไปนั่งก่อน เราไปต่อกันครับ ขนมจีนอร่อยนะ ขนมจีนอร่อยไหม ขนมจีนอร่อย นี่มาล่าอยู่นานนะ เอาไหมเรา ต้องเดินกินชิมไปเรื่อยๆเราซื้อแล้วชิมไปเรื่อยๆ ไม่เอา นี่รถได้เช่าใช่ไหม รถเช่าบริการรถเช่า มี adventure ด้วยอะไร adventure ด้วยเห็นไหมเขาล่องแก่ง ในการล่องแก่งคือ model trekking ด้วยมี trekking ซอยเล็กซอยน้อยเหรอ มีให้ก่อน น่าจะเป็นแค่ทางเข้าเฉยๆ นี่อยากกิน potato chip อะไรเนี่ยน่ากินเนี่ย มีบราวนี่ด้วยมีร้อยด้วยนะ40 บาท140 บาท เฮ้ยซูชิชิ้นใหญ่มาก ร้านน้ำนี่ไงเอาอะไรน้ำปั่นเลย มะม่วงมะม่วง อ๋อกรุงเทพแพงกว่าเยอะ แล้วเขาขายฝรั่งในราคาที่ราคาคนไทยราคาเดียวกันเนี่ย ฝรั่งเลยชอบ นี่เสียงอ้างอิงสถานีอินเดีย นี่มีผลไม้มี ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินวนกลับไปดูซอยนั้นแหละซอยข้างๆวัดอ่ะ
เป็นร้านอาหาร
ไป
คนที่นี่ดู slow life มาก ใช่ไหม
จะรีบไปไหนมันนักท่องเที่ยว ตรงนี้น่ากินนะของอะ ตรงนี้ของน่ากิน Enjoy chocolate เอาร้อยครับ นี่ เฮ้ย <laughs> หมดแล้ว ร้านอาหารเฉยๆใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วก็หมดแล้วเคบับเคบับ ดูดิดูเคบับดิ นี่เคบับของจริง หมดแล้วไป
เล่นสไลด์ให้เช่าได้นะ
เออ รถเช่ารถเช่า นี่อะไรนี่ <laughs> เกี๊ยวซ่าลุยสวน
ตอนเนี้ยขนมท้องถิ่นข้าวแคบปลายอ่ะ ก็เหมือนข้าวเกรียบเบ้า
ตัวเล็ก สวยไหม นี่กระเป๋าน่ารักเนี่ยเห็นไหมกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าน่าใจ <laughs>
PVC sticker waterproof 10 บาท Small sticker 5 บาท Pin and keychain 1 piece 20 บาท 3 piece 50 บาท
ไปไป
7 piece 100
เออ เกี๊ยวซ่าทีดัง คนเต็มเลย มีคนอยากกินนะสตรอเบอรี่
ใส่ไหม
ไม่ต้อง กินเลยกินก่อนเลย ของละร้อยก็ไม่แพงนะ แม่ไปกินบ้านบ้างอ่ะ ของละร้อยสตรอเบอรี่อ่ะ นี่กางเกงช้างตัวเท่าไหร่โอ้โหตัว120กางเกงช้าง ตัว120อ่ะ นี่อะไรอ่ะ เล็กลองซื้อไปกินดูดิ คืออะไรอ่ะอยากรู้อยากลองอันเนี้ย
แม่ลองนะ อันนี้ วิตามินสูงมากค่ะ
จะซื้อคือกัน
นี่คือเอาไป50มาให้ใส่
อยู่ในพอดี70ของเรา
เฮ้ยมันก็90สิ
basic เหมือนตลาด
Sorry.
มันเป็นยี่ห้อ
ตอนนี้ภาษาชาติตัวเรา รู้แต่ รู้คนจีน เป็นไง หวาน แล้วมันคืออะไรแป้งไหม
มันเป็นแป้งแบบเหมือนแป้งข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวดำอ๋อเหมือนกินข้าวเหนียวดำแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่ ไอ้น้ำตาลแดง
ใส่แดง
อืม ไม่ มันไม่ได้ใช้จริงเหรอ กลัวไปไม่ใช้
กลัวมันไม่ใช้
มาเมโล่มีผลไม้ปิ้ง
เหมือนพระยั่วไงเราปูนี่แหละใช่ไหม
ขอไอติม ไป
มันมีไอ้เขาเรียกบ้านอะไรบ้านเป็นอยู่ใน
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ อันมา
ก็หมดแล้วนะครับสำหรับทริป <laughs> ถนนคนเดินปายนะ อาหารอร่อยแล้วก็อากาศดี
ซื้อน้ำ
ไป โอเคเดี๋ยวเราไปแล้วนะครับ
อันนี้ด้วย